วิทย์ครับ ดูเหมือนว่าถ้าเทียบกับเมื่อเช้านี้ที่เราคุยกัน เจ็ดร้อย ไมโครกรัมตอนนี้ลดลงมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างวิกฤตอยู่นะครับ
คุณเธอสารครับแม้จะลดลงแต่ว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย บรรยากาศด้านหลังของผมน่าจะเป็นภาพที่ชัดเจนนะครับว่าฝุ่นยังคงสูงอยู่ซึ่งวัดล่าสุดได้มากกว่า ห้าร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หลายคนอาจจะสงสัยว่าชาวบ้านใช้ชีวิตและเป็นอยู่ยังไงวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดก่อนนะครับ เมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทีมข่าวไทย พี บี เอส ได้ลงพื้นที่บริเวณตลาดนายบุญยืนตลาดที่ใหญ่ที่อำเภอแม่สายนะครับมีชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมามาซื้อของตลอดทั้งวันคนขายบอกว่าฝุ่นเยอะนะครับแต่ก็ยังมีลูกค้าทำให้ต้องทนอยู่ท่ามกลางฝุ่นที่สูงแบบนี้แหละครับ
เยอะมากเลยอืมแสบตาทั้งวันเลยค่ะ บางคนก็เจ็บคอบ้างอะไรบ้างเนาะ <laughs> ออกมาก็มืดๆเลยจากบ้าน
แล้วดูแลตัวเองยังไง
อืมก็พยายามปิดแมสบ้าง เป็นแบบนี้ทั้งวันอ่ะสามวันวันที่สี่แล้วมั้งวันนี้ สี่วันแล้ว ค่ะ
ทนได้ไหมเนี่ยอยู่กลางแดดกลางแจ้งอย่างนี้ดูแลตัวเองยังไง
อ๋อ ก็ทนได้อยู่ ก็ต้องก็ต้องสู้อะเนาะก็ทั้งทำได้
คนขับรถจักรยานยนต์ตาบวมแดงกล่ำนะครับมีน้ำตาไหลตลอดเวลาต้องอยู่กลางแจ้งทั้งวันก็เป็นอีกหนึ่งของความเดือดร้อนของคนแม่สายนะครับที่ต้องทำงานกลางแจ้งแล้วก็มีข้อเสนอเขาอยากให้หน่วยงานรัฐแล้วก็หน่วยงานต่างๆเร่งเข้ามาแก้ปัญหาครับ
หยุดก็ไม่ได้เนาะต้องทำงานอยู่เรื่อยอ่ะ ครับมันต้องทำงานอ่ะมันเพราะว่า ไงอ่ะฝุ่นมันก็ไม่หยุดเนาะ ถ้ารอฝุ่นหยุดก็ <laughs> ก็อดพอดีกัน
แล้วตา แสบมากไหมครับเนี่ย
แสบครับ เนี่ยมันหมอกควันเยอะเนาะ หมอกควันเยอะเหลือเกิน
แล้วแมสป้องกันฝุ่นได้ไหม
ก็แม็กเนี่ยมันก็ บรรเทาช่วยได้นิดหน่อยเนาะแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ไม่เมียไม่ได้อ่ะ
เราอยู่กลางแจ้งอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลย
ครับผม
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งอ่ะผมกลับบ้านอ่ะ
อยากให้เขาแก้ปัญหาฝุ่นยังไงครับ ตอนนี้เยอะมาก
นี่ เห็นก็แก้มันก็ไม่ได้ผลเนาะเพียงว่าน้ำมาลดลดนี่ก็มัน ไม่ช่วยอะไรบางเบาอ่ะมันต้องรอฝนตกอย่างเดียวอ่ะ
กระทบกับเราเยอะ
กระทบเลยเยอะมากครับ มันต้องรอฝนตกถ้าฝนตกถึงจะสว่างอ่ะนะจะจะสว่างอ่ะฝนไม่ตกมันก็ไม่ไปสว่างอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคุณเชิญสารครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดที่หน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับท้องฟ้าที่อำเภอแม่สายบ่ายนี้ยังคงปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันแล้วก็มีสีแดงมีสีส้มเลยนะครับออกเป็นสีส้มแล้วก็ท้องถนนยังเต็มไปด้วยฝุ่นควันซึ่งเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะครับภาคประชาชนจะมารวมตัวกันที่หน้าการที่ว่าการอำเภอแม่สายแห่งนี้นะครับเพื่อจะนำเสนอข้อเรียกร้องตรงนี้นะครับที่ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนจะเรียกร้องมีเก้าข้อด้วยกันโดยประเด็นหลักๆนะครับก็คือเรียกร้องให้มีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเพื่อที่จะเร่งในการช่วยเหลือชาวบ้าน พื้นที่ในอำเภอแม่สายเพราะเผชิญฝุ่นมา กว่าสองวันแล้วนะครับที่เกินมากกว่าเจ็ดร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและอีกข้อเรียกร้องหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการแก้ปัญหาฝุ่นควันที่มาจากข้ามพรมแดนซึ่งสาเหตุหลักๆมาจากการทำการเกษตรและการเผาเผาพื้นที่ป่าในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับนี่คือบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดฝุ่นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดของประชาชนที่จะออกมาช่วงบ่ายวันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งสะท้อนได้ดีนะครับว่าพวกเขาเองก็ทนกับสถานการณ์ไม่ไหวแล้วเหมือนกันช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณโกวิทครับ